I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นที่สวนรถไฟ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว เนื่องจากแบบไปเลื่อนฟีด TikTok อีกแล้วทุกคน เหตุเกิดจาก TikTok เวอร์ ไปเห็นเขามาถ่ายรูปกับเนี้ย ทุ่งดอกคอสมอส ใช่ดอกคอสมอสวะ
ใช่
ที่สวนรถไฟทุกคน นั่นแหละ เราก็เลยแบบว่ามันสวย เราก็เลยแบบ อยากมาบ้าง มีความเกิดกิเลสอยากมาบ้าง
มาดู
มาดูดอกคอสมอสว่ามันสวยขนาดไหนนะคะทุกคน
ว่าเป็นยังไง
ปะเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน มาดูว่าเราจะผิดหวังเหมือนดอกทานตะวันครั้งก่อนหรือเปล่า ที่มาแล้วบอกว่าน้องไม่บาน ปะ ไปดูดอกคอสมอสกันค่ะ ทุกคนดูโบไม่ผิดหวังจริงๆด้วย มาถึงแล้ว คือน้องบอกว่ายังบานอยู่ ตอนแรกกังวลเรื่องอะไรรู้ไหม ตอนแรกอาจจะมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว กลัวบอกว่ามาตอนช่วงเย็นน่ะ น้องจะไม่บาน น้องจะไม่สดชื่นน่ะ กลัวผิดหวัง เราผิดหวังจากดอกทานตะวันครั้งหนึ่งแล้วไง เราก็เลยแบบค่อนข้างหลาบจำนิดนึงเนาะ แต่ว่าพอมาถึงแล้วแบบทุกคนน้องสวยมากอ่ะ ดูดิ เธอดูฉันกระดอกคอสมอสสิ สวยมาก ขอถ่ายรูปก่อนนะทุกคน
ดอกคอสมอสหรือดอกดาวกระจาย เป็นดอกไม้ล้มลุกเนื้ออ่อน มีถิ่นกำเนิดมาจากแถบอเมริกากลางนะคะทุกคน เป็นดอกไม้ที่มีอายุสั้น ปลูกและดูแลง่าย ชอบอยู่ในที่กลางแจ้ง มีหลายสายพันธุ์ ดอกมีหลายสี คอสมอสความหมายในภาษาอังกฤษหมายถึง จักรวาลและดวงดาวทั้งหมดบนฟากฟ้า ส่วนความหมายในภาษาดอกไม้นะคะ ก็เปรียบเสมือนดั่งความรัก ความสงบ และความอ่อนโยนนั่นเองค่ะ
ทุกคนเขาเป็นทุ่งคอสมอสที่แบบว่ากว้างมากเลยนะคะ คือแบบว่าอยู่มุมนี้ใช่ไหมบริเวณนี้แล้วก็นู่นยาวไปถึงตรงนู้นอะ ทุกคนเห็นไหมเหลืองๆเดี๋ยวโบพาเดินไปดู มีคนนั่งรออยู่ตรงนี้ มีคนเหงาเฝ้ารอเธออยู่ตรงนี้ทำไมจ๊ะ
ดูผลงานอยู่
ปะเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นกันดีกว่าเมื่อกี้เราดูตรงนี้แล้ว อีกฝั่งหนึ่งบอกว่ามันจะเป็นกระจุกค่อนข้าง ไม่เยอะจะเป็นน้อยๆหน่อยจะเป็นต้นเล็กๆฝั่งเนี้ย เขาน่าจะปลูกไม่พร้อมกันคิดว่านะ นี่ คนเยอะมากเลยนะคะทุกคนตอนนี้โบมาถึงตอน 4:30 ใช่ไหมตอนนี้ 5:57 แล้วแสงมันก็จะหมดแล้วตอนโบมาแสงกำลังพอดีเลยแต่ว่าถ้าอยากให้สวยไม่อยากให้ร้อนนะก็มาตอนเช้าช่วงประมาณ 7 โมงถึง 9 โมงนะคะทุกคนเขาแนะนำมาอย่างนั้นนี่แต่ว่าด้านหลังโบตรงนี้จะเป็นแบบว่า พุ่มน้องไม่ค่อยสูงเหมือนฝั่งนั้นน้องจะเป็นพุ่มเตี้ยๆเอาไว้แบบว่า นั่งถ่ายอย่างนี้ สวยๆก็ได้ สวยมากนะทุกคน นั่นแหละ จะบอกว่ามารอบนี้เราไม่ผิดหวังนะไม่ผิดหวังเหมือนดอกทานตะวันเพราะว่าเขาค่อนข้างจะทนแดดอยู่นิดนึง เขาไม่เหมือนดอกทานตะวันนะทุกคนพอแบบว่าตกบ่ายตกเย็นมาแล้วน้องก็จะแบบเหี่ยวเฉา เล็กน้อยแต่ว่าช่วงที่โบมาดอกทานตะวันตอนนั้นอะคลิปนั้นอะจะหมดช่วงแล้วน้องก็เลยแบบไม่เบ่งบานให้เราดูก็เห็น แค่นิดหน่อยนะคะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이
โอเคทุกคน ถ้าใครอยากถ่ายรูปสวยๆแบบนี้นะคะ โบแนะนำให้มาเลยช่วงนี้ เดือนที่โบมาวันนี้วันที่ อะไรวะ
10
10 สิงหานะคะทุกคน โบคิดว่าภายในเดือนสิงหาเนี่ย น้องจะยังสวยแบบนี้อยู่ ภายในเดือนสิงหานะ น่าจะอยู่อีกประมาณสิงหากันยา กันยาก็น่าจะยังอยู่ประมาณต้นกันยานะคะทุกคน ใครที่อยากถ่ายรูปกับน้องดอกคอสมอสสวยๆแบบนี้ก็มาได้ที่สวนรถไฟนะคะทุกคน รีบมาเลยนะก่อนที่น้องจะโรย โอ้สวยมาก สวยมากจริง ขนาดโบมาถ่ายแบบว่าช่วงเย็นแล้วอะยังสวยเลย ถ้าใครอยากได้แบบว่า แสงที่มันสวยแบบดูสวยกว่านี้แล้วก็ไม่ร้อนอะแนะนำให้มาตอนเช้าช่วง 7 โมงถึง 9 โมงที่สวนรถไฟนะคะทุกคน ไป หลังจากตรงนี้เราก็จะไปกันที่สวนจาก ภูผาสู่มหานาทีนะคะทุกคนที่เขาจะเป็นสวนเปิดใหม่ที่เขาทำที่สวนรถไฟอ่ะจะเป็น feel แบบว่าที่ถ่ายรูปเช็คอิน feel เกาหลีเกาใจ ไปดูกันว่ามันจะสวยเหมือนที่เขาถ่ายมาในรูปหรือเปล่านะคะทุกคนโบก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเดี๋ยวเราไปดูกันไปเลยจ้า ทุกคน โบเสียใจอ่ะ เราก็เลยมายาใจด้วยไอติมของ
มิ มิ มิ
มิก
มุ
มิกเขาอ่านว่ามิก
มิสุ
มิก มีมี่มี่ซือมี่
นี่ไงตัวนี้ไง
มี่มี่สือ
เออ
เพราะว่าสวนอ่ะเขาปิดทุ่มหนึ่งเราขับรถมามันเป็นเวลา6:30พอดีโอ้นั่นแหละ เราก็เลยแบบ
ก็เลยหมดสิทธิ์
ขับยาวมาถึงมิกเลยละกัน มาเห็นแบบป้ายร้านไอติมก็เลยเลี้ยวเข้าเลยทันที เยียวยาก่อน โอ้เสียใจอ่ะทำไมเขาไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวหรือว่าให้คนเข้าไปถ่ายรูปตอนเย็นอ่ะเพราะว่าโบคิดว่ามันจะสวยมากเลยนะ ไปไหนต่อ เดี๋ยวแวะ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 เวียนเวียนไปตรงจตุจักรดูไหม
ไปเดินจตุจักรก็ได้เพราะเราก็ไม่ได้มานานมากแล้ว
นิดหน่อย ใช่ ปะเดี๋ยวไปดูจตุจักรว่าหลังจากที่เขาไฟไหม้ใช่ไหมโซนที่ขายสัตว์เลี้ยงอ่ะทุกคน
อยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่ไปดูกันว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ไปค่ะ ทุกคนตรงข้างห้างมิกจตุจักรนะคะ ก็จะมีแบบว่า ร้านขายอาหาร
ซอยร้าน
ซอยร้านแบบว่าขายของเป็นร้านค้า กับข้าวต่างๆ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปทะลุตรงซอย จตุจักร ที่เป็นร้านค้า มา ของกินก็จะเป็นพวกแบบว่าผัดไทยหอยทอดอะไรอย่างเงี้ย สตงสเต๊ะอะไรอย่างเงี้ยหมูสตงสเต๊ะ แล้วก็แบบว่าพวกบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนบัวเหนียวมือมากเลยอ่ะเมื่อกี้ไปกินไอติมมาแล้วบอกว่าไม่หยิบทิชชู่เข้ามาตอนนี้ก็คือบอกว่ามือเปื้อนเวอร์ เราถึงแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าวันที่เรามา ร้านค้าหายไปไหนหมด เอ่ย
เดินออก
จะเดินไปสุดไหม ว่าจะเลี้ยวลงนี่
ไปตรงนี้เลย
โอเค
เพราะเราจะเข้าจตุจักรเลย
ไป จริงๆเราอ่ะเหมาะสมกับอาหารมากกว่าที่จะไปดูเสื้อผ้านะ จ๊ะเอ๋จตุจักรเรามาแล้ว ไม่ได้มานานหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง ทุกคนหลังจากที่เดินมาก็ สองฝากฝั่งก็เหมือนเดิมเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะพวกบอกว่าพวกเสื้อผ้าพวก ของ จุกจิกของแต่งบ้านอะไรต่างๆ
ก็มีของเล่น
ไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่นะเท่าที่โบดูอะ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงเลย คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลย นะเห็นไหมกินแล้วก็ไอ บอกให้กินโคนเฉยๆธรรมดาเหมือนโบก็ไม่กิน ก็อยากกินอันใหญ่อันโตมันเป็นไร กินแล้วก็ไอมันเป็นไร
เดี๋ยวมา มันไม่พอ
คนเราเว้ย มาเดินดูคนนะไม่ได้อยากได้อะไรแต่ว่ามาเดินดูคน อุ้ย magnet ประเทศไทยต้องซื้อไหม
มี magnet
เรายังไม่มี magnet กรุงเทพเลยนะ เราไปเที่ยวที่ต่างๆเรา
เราไม่ได้เที่ยวกรุงเทพ
ไปเที่ยวที่ต่างๆเรามี magnet หมดแล้วแต่ว่ากรุงเทพเรายังไม่มีเลยนะเธอ
ไปอีกไหม
เอา หอมมาก
หมดแล้ว
ไข่มุกหวานมาก
ขวดน้ำเราหายไปไหนวะ อ๋ออยู่ในรถ
ในรถ เอาหนังไก่กรอบถุงนึงค่ะ
น้ำจิ้มไหมครับ
ไม่เอาค่ะ เอาไหม
ไม่เอาก็ไม่เอา เอาแบงค์50ไปไว้ไหน
เย่ได้หนังไก่กรอบทุกคนไม่ซื้ออะไรขอบคุณค่ะ มา ก็ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกลับแน่นอนอะไรอ่ะ อืม อืม กรอบมาก อืม มีร้านยำร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็ไก่ย่างไก่ย่างก็น่ากินอ่ะ ทำไมพี่วอมต้องดัน
รีบเดินเถอะ
กรอบไหม กรอบมาก ชิ้นใหญ่มากอ่ะ อืม
เราเดินออกตรงนี้ป่ะ ยืดเดินนะ
โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้ก็ไปเดินจตุจักรก็ เดินได้ครึ่งทางก็ไม่รู้ว่าเราจะไปซื้ออะไรเราไม่มี
เราไม่ได้ตั้งใจมา
ใช่เราไม่มีแบบว่าสิ่งที่อยากได้เราก็เลยไม่เดินต่อนะคะ ก็เลยเดินมาตรง ข้างๆ แล้วก็ได้หนังไก่ทอดมา ถุงหนึ่ง โบก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาตั้งใจจะพาทุกคนมาถ่ายดอกคอสมอสนั่นแหละมาดูทุ่งดอกคอสมอสแล้วก็จะพาไปดู จุดเช็คอินถ่ายรูปตรงสวนภูผามหานทีแต่ว่าเรามาไม่ทันเขาปิด6 โมงเย็นใครที่อยากมาถ่ายรูปตรงสวนจากภูผามหานทีก็มาช่วงเช้าหรือว่าจะเป็นช่วงกลางวันได้นะคะทุกคนอย่ามาหลัง6 โมงถ้ามาแบบหลัง6 โมงอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เข้าเหมือนโบวันนี้เฟลมากอุตส่าห์ว่าแต่งตัวมาอยากไปถ่ายรูป โอเคเดี๋ยวโบจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันโบจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย อุ้ยเขาเหลือน้ำเพื่อกินนิดเดียว
ไม่ต้องเหลือก็ได้นะดีขนาดเนี้ย